ทุกความล้มเหลวที่คุณเผชิญ ไม่ใช่สิ่งมาทำร้าย แต่คือบทเรียนที่หล่อหลอมให้คุณแข็งแกร่งขึ้น อดทนขึ้น และเข้าใจเส้นทางชีวิตลึกซึ้งขึ้นทุกวัน ในคลิปนี้คุณจะได้รู้ว่าทำไมคนที่ผ่านความพ่ายแพ้ ถึงกลายเป็นคนที่มีพลัง และศักยภาพสูงกว่าที่เคยเป็น จนสามารถพลิกชีวิตสู่ความสำเร็จได้จริง สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องคิดใหญ่ ช่องแห่งบทความซึ่งสร้างแรงบันดาลใจ และเป็นแหล่งรวมพอดแคสต์ดีๆ ที่จะนำพาทุกท่านมุ่งสู่ความสำเร็จและการตื่นรู้ในทุกสถานการณ์นะครับ ลองจินตนาการถึงชายหนุ่มคนหนึ่ง ชื่อมาร์ค เขาเพิ่งเริ่มทำธุรกิจเป็นของตัวเอง เขามีความฝันใหญ่ แต่ประสบความล้มเหลวครั้งแรกตั้งแต่เดือนแรกของการเปิดร้าน ทุกคำสั่งซื้อที่ผิดพลาด ทุกลูกค้าที่ไม่พอใจ ทุกตัวเลขที่ติดลบ ล้วนทำให้เขารู้สึกหนักใจและเกือบถอดใจ แต่ในความล้มเหลวนั่นเอง มาร์คเริ่มเข้าใจบางสิ่งบางอย่างที่เขาไม่เคยเรียนรู้มาก่อน เขาเห็นชัดเจนว่า ความพยายามเพียงอย่างเดียวไม่พอ แต่ต้องมีการวางแผน การปรับตัว และความอดทน การล้มเหลวจึงเป็นจุดเปลี่ยนให้เขาพยายามมากขึ้น ตื่นเช้าและนอนดึกเพื่อเรียนรู้ตลาด ศึกษาความต้องการของลูกค้า และปรับปรุงบริการให้ดียิ่งขึ้น ข้อดีของการล้มเหลวในบริบทนี้ชัดเจน มันทำให้คนเราเห็นข้อบกพร่องของตนเอง ทำให้เกิดแรงจูงใจในการแก้ไขและพัฒนาตนเองมากขึ้น ความพยายามที่เกิดขึ้นหลังความล้มเหลว มีความหมายและชัดเจน เพราะมันไม่ได้เป็นความพยายามที่ไร้จุดหมาย แต่เป็นความพยายามที่มาพร้อมกับบทเรียนและข้อคิด ข้อเสียอาจอยู่ที่ความเจ็บปวดทางอารมณ์ ความเครียด และความกลัวที่เกิดจากความล้มเหลว ทำให้บางครั้งคนเราอยากยอมแพ้หรือหลีกเลี่ยงความเสี่ยง ความสำคัญของการล้มเหลวอยู่ที่ มันสอนเราถึงขีดจำกัดของตนเอง และความสามารถในการปรับตัว เหมือนกับนักปีนเขาที่พลาดการวางเท้าและล้มลงครั้งแรก แต่ครั้งถัดไปเขาจะวางเท้าให้มั่นคงขึ้น และปีนขึ้นไปสูงกว่าเดิม การล้มเหลวจึงเป็นการฝึกฝนในสภาพแวดล้อมที่ปลอดภัยกว่าการท้าทายครั้งต่อไปจริงๆ เคล็ดลับในการใช้ความล้มเหลวเป็นแรงผลักดันคือการยอมรับและวิเคราะห์เหตุการณ์ที่เกิดขึ้น อย่าเพียงเศร้าเสียใจ แต่ให้ถามตัวเองว่าเกิดอะไรขึ้น อะไรทำให้เกิดความผิดพลาด และเราจะทำยังไงให้มันไม่เกิดซ้ำ ความพยายามจะเกิดขึ้นจากการเรียนรู้และปรับปรุง ไม่ใช่จากความกลัวหรือความกังวล ผลต่อความสำเร็จและความร่ำรวยชัดเจน หากมองในเชิงธุรกิจ คนที่ล้มเหลวแต่ยังเรียนรู้ จะมีโอกาสทำธุรกิจได้ดีขึ้นในครั้งต่อไป ความพยายามที่สั่งสมหลังความล้มเหลว เหมือนการเก็บสะสมพลังงานอย่างต่อเนื่อง จนเมื่อโอกาสมาถึง ก็สามารถใช้พลังนั้นให้เกิดผลลัพธ์สูงสุด ในการดำเนินชีวิตประจำวัน การล้มเหลวช่วยฝึกความอดทน ความรับผิดชอบ และการจัดการอารมณ์ คนที่ไม่เคยล้มเหลว อาจไม่เคยเรียนรู้ว่า การทำสิ่งใหม่ๆ มักมาพร้อมความเสี่ยง แต่คนที่ล้มเหลวและพยายามต่อเนื่อง จะเข้าใจความหมายของความพยายาม และรู้จักคุณค่าของความสำเร็จมากขึ้น ในบริบททางอารมณ์ การล้มเหลวเกิดขึ้นท่ามกลางความกดดัน ความคาดหวังจากตนเองและสังคม การถูกวิจารณ์ หรือการล้มเหลวในสายตาผู้อื่น อาจทำให้ใจหดหู่ แต่เมื่อเราผ่านช่วงเวลานั้น และตั้งใจพัฒนาตนเอง แรงกดดันจะกลายเป็นเชื้อเพลิงให้เราพยายามมากขึ้น บรรยากาศทางจิตใจที่เต็มไปด้วยความคาดหวัง และความยากลำบาก เป็นตัวกระตุ้นให้เกิดความตั้งใจในการฝึกฝนและเรียนรู้ ตัวอย่างจากวัฒนธรรมและประเพณี เช่นวันไหว้บรรพบุรุษในหลายสังคมเอเชีย สะท้อนแนวคิดเรื่องรากเหง้า ความกตัญญู และการเรียนรู้จากบรรพบุรุษ การรำลึกถึงคนรุ่นก่อนที่เคยล้มเหลว แต่พยายามและสร้างครอบครัวหรือชุมชนขึ้นมา เป็นการเตือนใจว่าแม้ความล้มเหลวจะเกิดขึ้น แต่ความพยายามต่อเนื่องจะสร้างผลลัพธ์ในระยะยาว การล้มเหลวจึงไม่ได้หมายความว่าชีวิตต้องหยุด หรือโอกาสถูกปิดกั้น มันเหมือนฤดูหนาวที่ใบไม้ร่วงลง เพื่อให้ต้นไม้สะสมพลังและผลิใบใหม่ในฤดูใบไม้ผลิ คนที่ล้มเหลวแต่ไม่ยอมแพ้กำลังสะสมพลังเพื่อก้าวไปข้างหน้า ดังนั้น การล้มเหลวจึงเป็นทั้งบทเรียนและแรงผลักดัน มันทำให้เรามีความพยายามมากขึ้น ช่วยฝึกทักษะการคิดวิเคราะห์ และการปรับตัวให้เหมาะสมกับสถานการณ์ การตระหนักว่าความล้มเหลวเป็นส่วนหนึ่งของชีวิต และเป็นเครื่องมือพัฒนาตนเอง ไม่เพียงแต่สร้างแรงจูงใจเท่านั้น แต่ยังเป็นวิธีสร้างชีวิตที่มั่นคงและเต็มไปด้วยโอกาสอย่างแท้จริง ลองจินตนาการถึงเรื่องของหญิงสาวคนหนึ่ง ชื่ออัญชลี เธอเป็นนักธุรกิจรุ่นใหม่ที่เพิ่งเริ่มทำบริษัทสตาร์ทอัพเล็กๆของตัวเองในเมืองใหญ่ วันแรกๆทุกอย่างดูน่าตื่นเต้น และเต็มไปด้วยความหวัง แต่ในไม่ช้า เธอก็ต้องเผชิญกับความผิดพลาดครั้งใหญ่ เธอตัดสินใจลงทุนในโครงการใหม่ โดยไม่ตรวจสอบข้อมูลตลาดอย่างละเอียด โครงการนั้นล้มเหลวอย่างรวดเร็ว ทำให้บริษัทขาดทุนอย่างหนัก และต้องปรับลดค่าใช้จ่ายอย่างเร่งด่วน ถ้าอัญชลีปล่อยให้ความล้มเหลวทำให้เธอท้อแท้หรือโทษผู้อื่น เธออาจจะสูญเสียโอกาสในการเรียนรู้สิ่งสำคัญจากเหตุการณ์นั้น แต่เธอเลือกที่จะหยุด วิเคราะห์ และยอมรับความผิดพลาดของตัวเองเต็มที่ เมื่อเธอเผชิญหน้ากับความจริงนี้ เธอเริ่มตั้งคำถามว่า อะไรคือสาเหตุที่แท้จริงของความล้มเหลว และอะไรคือสิ่งที่เธอสามารถปรับปรุงได้ จากการวิเคราะห์อย่างรอบคอบ อัญชลีเริ่มสร้างวินัยใหม่ให้กับตัวเอง เธอกำหนดขั้นตอนในการตัดสินใจทุกครั้งว่าต้องเก็บข้อมูลให้ครบถ้วน ตรวจสอบความเป็นไปได้และผลกระทบในระยะสั้นและระยะยาว ก่อนจะลงทุนหรือเปิดโครงการใด ๆ นี่เป็นการสร้างระบบคิดเชิงตรรกะแบบ ถ้าแล้ว ถ้าเธอศึกษาข้อมูลก่อนการลงทุน และวิเคราะห์ความเสี่ยงอย่างรอบคอบแล้ว ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นก็มีโอกาสประสบความสำเร็จสูงขึ้น
ข้อดีของการสร้างวินัยจากบทเรียนความผิดพลาด คือมันทำให้เราพัฒนาทักษะการตัดสินใจ และความสามารถในการประเมินความเสี่ยงได้ดีขึ้น มันช่วยให้เราสามารถคาดการณ์ผลลัพธ์ และจัดการกับปัญหาได้อย่างมีประสิทธิภาพ ความผิดพลาดไม่ใช่สิ่งที่ต้องกลัว แต่เป็นข้อมูลชั้นดีที่เราสามารถใช้เพื่อปรับปรุงตนเอง ข้อเสียอาจอยู่ที่ความเจ็บปวดทางอารมณ์ และความกดดันที่เกิดจากการยอมรับความผิดพลาด แต่เมื่อเราใช้ตรรกะและวิเคราะห์อย่างเป็นระบบ ความเจ็บปวดนั้นจะกลายเป็นเครื่องมือในการพัฒนาตัวเอง ความสำคัญของการสร้างวินัยจากบทเรียนความผิดพลาดนั้น อยู่ที่มันเป็นการสร้างรากฐานที่มั่นคงสำหรับความสำเร็จในอนาคต เพราะการตัดสินใจที่ดีและมีระเบียบวินัยเกิดขึ้นจากประสบการณ์ที่แท้จริง ไม่ใช่เพียงทฤษฎีหรือโชคช่วย การเรียนรู้จากความผิดพลาด สอนให้เราเห็นว่าการละเลยรายละเอียดเล็กๆ อาจนำไปสู่ผลลัพธ์ที่ใหญ่และไม่คาดคิด และการปฏิบัติอย่างมีวินัยสามารถลดโอกาสของความผิดพลาดซ้ำ เคล็ดลับคือ การจดบันทึกและประเมินผลทุกความผิดพลาดอย่างเป็นระบบ เพื่อให้เราสามารถใช้ข้อมูลเหล่านั้นปรับปรุงตนเองในครั้งต่อไป ถ้าเราเจอปัญหาแบบเดิมซ้ำอีก เราจะสามารถแก้ไขได้ทันที โดยไม่ต้องเสียเวลาลองผิดลองถูกอีกครั้ง นอกจากนี้ การแบ่งปัญหาออกเป็นส่วนย่อย การตั้งเป้าหมายชัดเจน และการตรวจสอบความก้าวหน้าอย่างสม่ำเสมอ เป็นวิธีที่ช่วยสร้างวินัยอย่างต่อเนื่อง ตัวอย่างจากเหตุการณ์จริงในอดีต เช่น บิล เกตส์ เคยล้มเหลวจากการทำธุรกิจซอฟต์แวร์ครั้งแรกในช่วงวัยรุ่น แต่เขาไม่ได้ท้อแท้ เขาเรียนรู้จากความผิดพลาดนั้น ปรับปรุงแนวคิดและวิธีการทำให้การก่อตั้ง Microsoft ประสบความสำเร็จอย่างมหาศาล นี่คือตัวอย่างที่ชัดเจนว่า หากเรายอมรับความผิดพลาด และสร้างวินัยจากบทเรียน เราสามารถเปลี่ยนความล้มเหลวเป็นจุดเริ่มต้นของความสำเร็จ การสร้างวินัยจากความผิดพลาดส่งผลต่อความสำเร็จและความร่ำรวย เพราะมันช่วยให้เราใช้เวลาและทรัพยากรอย่างมีประสิทธิภาพ การลงทุนที่เกิดจากความรอบคอบและการวางแผนที่ดี มีแนวโน้มให้ผลลัพธ์คุ้มค่า การยอมรับความผิดพลาดทำให้เราไม่หลงทางและไม่เสียโอกาสซ้ำซ้อน นอกจากนี้ยังช่วยให้เรามีความมั่นใจในตัวเองมากขึ้น เพราะเรารู้ว่าแม้จะเกิดความผิดพลาด เราก็สามารถปรับตัวและเรียนรู้ได้ ในชีวิตประจำวัน การสร้างวินัยจากบทเรียนความผิดพลาดทำให้เรามีโครงสร้างและระบบคิดที่ชัดเจน เราจะรู้จักลำดับความสำคัญ มีวิธีการจัดการกับปัญหา และสามารถตัดสินใจได้อย่างมีเหตุผลมากขึ้น การลงมือปฏิบัติและวิเคราะห์ผลลัพธ์เป็นประจำ ช่วยให้เราปรับปรุงตนเองต่อเนื่อง และทำให้ชีวิตดีขึ้นอย่างเป็นรูปธรรม ดังนั้น หากเราเข้าใจตรรกะเชิงเหตุผลและใช้หลักท่าแล้ว ในการประเมินความผิดพลาดทุกครั้ง เราจะสร้างวินัยที่มั่นคง และนำไปสู่ความสำเร็จอย่างแท้จริง ความผิดพลาดจึงไม่ใช่สิ่งที่ทำให้เราล้ม แต่เป็นก้าวแรกที่พาเราไปสู่ความเข้มแข็ง และความสามารถที่เหนือกว่าเดิมในทุกด้านของชีวิต ลองจินตนาการถึงเหตุการณ์ในช่วงวิกฤตเศรษฐกิจโลกปี สองพันแปด เมื่อธนาคารขนาดใหญ่หลายแห่งล้มละลาย และตลาดหุ้นทั่วโลกถล่มลงอย่างรุนแรง หลายคนสูญเสียเงินเก็บทั้งหมดในชั่วข้ามคืน บริษัทรายเล็กที่ไม่สามารถปรับตัวได้ก็ต้องปิดตัวไป แต่ท่ามกลางความวุ่นวายนี้กลับมีบางคนที่สามารถยืนหยัดและสร้างความสำเร็จได้ พวกเขาไม่ใช่คนที่โชคดีที่สุด แต่เป็นคนที่รู้จักพัฒนาความอดทนจากความล้มเหลวและความยากลำบาก การล้มเหลวทำให้ความอดทนของมนุษย์ถูกทดสอบและพัฒนาอย่างแท้จริง เมื่อเราต้องเผชิญกับสถานการณ์ที่ไม่เป็นไปตามคาดหวัง ร่างกายและจิตใจต้องปรับตัวต่อความเครียดและความกดดัน การต้องรอคอยผลลัพธ์ การแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้น และการพยายามต่อเนื่อง แม้จะเจออุปสรรคซ้ำๆ เป็นการฝึกฝนความอดทนอย่างเข้มข้น ข้อดีคือ คนที่ผ่านประสบการณ์ล้มเหลว มักมีความเข้มแข็งในการรับมือกับปัญหาในอนาคต มีความยืดหยุ่นสูง และสามารถตัดสินใจในสภาพแวดล้อมที่กดดันได้ดีกว่าคนที่ไม่เคยล้มเหลว แน่นอนว่ามีข้อเสียอยู่บ้าง การเผชิญความล้มเหลวซ้ำๆ อาจทำให้เกิดความท้อแท้ ความเครียดสะสม หรือแม้แต่ความวิตกกังวล แต่หากมองในมุมของเชิงเหตุผล สิ่งเหล่านี้เป็นขั้นตอนสำคัญในการฝึกความอดทน เพราะหากเราต้องการพัฒนาความสามารถในการเผชิญความล้มเหลว เราจะต้องยอมรับความเจ็บปวดชั่วคราว เพื่อสร้างรากฐานที่มั่นคงสำหรับความสำเร็จในระยะยาว ความสำคัญของแนวคิดนี้ปรากฏชัดในสังคมและเศรษฐกิจหลายครั้ง เมื่อบริษัทเทคโนโลยีขนาดใหญ่ถูกตั้งขึ้นในช่วงเวลาที่เศรษฐกิจถดถอย เช่น กรณีของบริษัท Airbnb ซึ่งเริ่มก่อตั้งในช่วงวิกฤตฟองสบู่บ้านแตก พวกเขาเคยเผชิญกับการปฏิเสธจากนักลงทุนหลายราย การล้มเหลวในการหาทุนในช่วงแรกทำให้พวกเขาต้องปรับปรุงแนวคิดใหม่ ค้นหาวิธีการตลาดที่สร้างสรรค์ และทำให้เกิดระบบการดำเนินงานที่มีประสิทธิภาพมากขึ้น ผลลัพธ์คือ Airbnb กลายเป็นแพลตฟอร์มระดับโลกที่เปลี่ยนโฉมหน้าการท่องเที่ยว เคล็ดลับในการพัฒนาความอดทนจากความล้มเหลว เริ่มจากการยอมรับความจริงอย่างตรงไปตรงมา วิเคราะห์สถานการณ์ว่าปัญหานั้นเกิดจากอะไร การตัดสินใจในแต่ละครั้งควรคำนึงถึงผลลัพธ์ระยะสั้นและระยะยาว และการมองหาวิธีแก้ไขที่เป็นไปได้ โดยไม่ละทิ้งเป้าหมาย แม้บางครั้งผลลัพธ์อาจช้ากว่าที่คาด แต่ความอดทนที่สร้างขึ้นจะช่วยให้เราไม่ท้อ และสามารถยืนหยัดในเส้นทางของความสำเร็จได้ ในชีวิตประจำวัน การพัฒนาความอดทนจากความล้มเหลวทำให้เราสามารถรับมือกับสถานการณ์ที่ซับซ้อนและคาดเดาไม่ได้ เช่นการต้องรอคอยการเลื่อนตำแหน่งในงาน การเผชิญกับปัญหาทางการเงิน หรือความท้าทายในความสัมพันธ์ การตัดสินใจอย่างมีเหตุผล และการมีความอดทนต่ออุปสรรคเล็กๆ ช่วยให้เรารักษาเส้นทางไปสู่เป้าหมายได้โดยไม่หลงทาง ตัวอย่างจากบุคคลในข่าว เช่น นักธุรกิจรายหนึ่ง ที่ถูกวิจารณ์อย่างหนักหลังจากเปิดร้านใหม่แล้วไม่ประสบความสำเร็จตามเป้าหมาย ในช่วงแรกเขาเสียความมั่นใจและเกือบเลิก แต่เขาใช้เวลาวิเคราะห์และปรับปรุงระบบการจัดการ ฝึกฝนทีมงานใหม่ และปรับ strategy การตลาด ผลลัพธ์ในปีถัดมา คือร้านของเขาเติบโตอย่างยั่งยืน และเป็นตัวอย่างของธุรกิจที่ฟื้นตัวจากความล้มเหลว
การล้มเหลวจึงไม่ใช่จุดสิ้นสุด แต่เป็นตัวกระตุ้นให้มนุษย์พัฒนาความอดทน เรียนรู้ที่จะเผชิญกับความท้าทาย และเตรียมตัวสำหรับความสำเร็จในอนาคต สิ่งนี้ช่วยสร้างความเข้มแข็งทั้งทางอารมณ์ จิตใจ และความสามารถในการวิเคราะห์สถานการณ์ ซึ่งในทางเศรษฐกิจและสังคม การอดทนเป็นสิ่งจำเป็นต่อการอยู่รอดและการเติบโต การฝึกฝนความอดทนผ่านความล้มเหลว จึงเป็นกลยุทธ์ที่พิสูจน์ได้จริง ทั้งจากข้อมูลปรากฏการณ์ในโลก และจากตัวอย่างบุคคลที่สร้างผลงานที่ยิ่งใหญ่ ในช่วงสายของวันหนึ่ง อากาศร้อนแต่สดชื่น พร้อมกลิ่นฝนที่เพิ่งหยุดตกบนถนนในเมืองใหญ่ มีชายหนุ่มคนหนึ่งนั่งอยู่หน้าคอมพิวเตอร์ เขาเพิ่งประสบความสำเร็จครั้งใหญ่ในธุรกิจสตาร์ทอัพที่เขาก่อตั้งขึ้นเอง ผลกำไรเริ่มเข้ามาอย่างต่อเนื่อง ลูกค้าพึงพอใจ และทุกอย่างดูเหมือนเรียบร้อยราบรื่น แต่เบื้องหลังความสำเร็จนั้น เต็มไปด้วยเรื่องราวของความล้มเหลวและความผิดพลาดซ้ำๆที่เกือบทำให้เขายอมแพ้ ย้อนกลับไปเพียงสองปีที่แล้ว เขาเพิ่งเริ่มต้นธุรกิจครั้งแรก ความตั้งใจเต็มเปี่ยม แต่ทุกอย่างไม่เป็นไปตามที่วางแผนไว้ การออกแบบผลิตภัณฑ์ไม่ตรงกับความต้องการของลูกค้า การบริหารจัดการทีมงานผิดพลาด และการลงทุนในสิ่งที่ไม่ก่อให้เกิดผลตอบแทนทำให้เงินทุนเริ่มร่อยหรอ หลายคนบอกเขาว่าเขาควรยอมแพ้ หรือหาทางออกที่ง่ายกว่า แต่เขาไม่เชื่อว่าการยอมแพ้จะช่วยให้ได้อะไร เขารู้สึกชัดเจนว่าความล้มเหลวไม่ใช่สัญญาณของความไร้ค่า แต่เป็นโอกาสที่จะสร้างทักษะใหม่ สิ่งแรกที่เขาเรียนรู้คือการฟังเสียงลูกค้าอย่างแท้จริง ก่อนหน้านี้ เขามักคิดว่าตนเองรู้ดีที่สุด แต่หลังจากความล้มเหลวหลายครั้ง เขาต้องปรับวิธีการสื่อสาร และเรียนรู้เทคนิคการสัมภาษณ์ลูกค้าทำให้เขาเข้าใจความต้องการที่แท้จริงของตลาด และสามารถปรับปรุงผลิตภัณฑ์ให้ตอบโจทย์มากขึ้น ข้อเท็จจริงนี้ชี้ให้เห็นว่าการล้มเหลวไม่ใช่การสิ้นสุด แต่เป็นการเรียนรู้เพื่อพัฒนาทักษะด้านการวิเคราะห์และการตัดสินใจ ต่อมาเขาเริ่มตระหนักว่าการจัดการทีมงานไม่ใช่เรื่องง่าย ความผิดพลาดในการมอบหมายงาน และการสื่อสารที่คลุมเครือทำให้เกิดความสับสนและขาดประสิทธิภาพ เขาจึงเรียนรู้ทักษะด้านการบริหารคน การสื่อสารอย่างชัดเจน การสร้างแรงจูงใจ และการแก้ไขข้อขัดแย้ง ทักษะเหล่านี้ไม่ได้เกิดจากการเรียนรู้จากหนังสือเพียงอย่างเดียว แต่เกิดจากการเผชิญกับสถานการณ์จริงที่เต็มไปด้วยความกดดันและความผิดหวัง สิ่งที่หลายคนเข้าใจผิดเกี่ยวกับการล้มเหลวคือคิดว่า มันแสดงให้เห็นถึงความล้มเหลวในตัวบุคคล การยึดติดกับความเชื่อนี้มักทำให้คนเลือกทางลัด หรือไม่กล้าลองสิ่งใหม่ แต่ความจริงคือ การล้มเหลวเป็นเครื่องมือฝึกฝน และเปิดโอกาสให้เรียนรู้ทักษะที่จำเป็น การยอมรับความล้มเหลว และตั้งใจพัฒนาตัวเอง กลับกลายเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญ ที่ทำให้ชายหนุ่มคนนี้เป็นผู้ประกอบการที่มีความชำนาญทั้งด้านการบริหาร การตลาด และการสร้างสรรค์ผลิตภัณฑ์ เมื่อมองย้อนกลับ เขาจำได้ว่ามีบางครั้งที่แทบหมดหวัง หลังจากการประชุมที่ล้มเหลวซ้ำแล้วซ้ำเล่า เงินทุนเริ่มหมด และคำวิจารณ์จากผู้เชี่ยวชาญหลายคนทำให้เขารู้สึกเหมือนทุกอย่างกำลังพังทลาย แต่แทนที่จะยอมแพ้ เขาเลือกใช้ความล้มเหลวเป็นบทเรียน ศึกษาว่าเกิดอะไรผิดพลาด วิเคราะห์ว่าทักษะใดต้องพัฒนา และปรับวิธีคิดจาก ฉันล้มเหลวเพราะฉันไม่เก่งพอ เป็น ฉันต้องเรียนรู้ทักษะใหม่เพื่อแก้ไขปัญหา ผลลัพธ์ของการเรียนรู้นี้ชัดเจน ความล้มเหลวแต่ละครั้งไม่ใช่เพียงความเสียหายชั่วคราว แต่เป็นการสะสมความรู้และทักษะที่สามารถนำไปใช้ได้จริง เช่น เขาเริ่มเข้าใจกลยุทธ์การเงิน การบริหารเวลา การประเมินความเสี่ยง และการวางแผนระยะยาว สิ่งเหล่านี้กลายเป็นเครื่องมือสำคัญที่ช่วยให้ธุรกิจของเขาเติบโต และสามารถปรับตัวต่อความเปลี่ยนแปลงในตลาด การล้มเหลวยังช่วยสร้างทักษะด้านความอดทนและความยืดหยุ่น คนที่ไม่เคยล้มเหลว อาจไม่เคยรู้ว่าต้องรับมือกับความผิดพลาดและความท้าทายอย่างไร การที่ชายหนุ่มคนนี้ต้องเผชิญกับปัญหาซ้ำแล้วซ้ำเล่า ฝึกให้เขารู้จักรอคอย วิเคราะห์เหตุการณ์ และปรับตัวให้เหมาะสม ซึ่งเป็นทักษะสำคัญในทุกด้านของชีวิต นอกจากนี้เรื่องราวของเขายังสอนว่า การล้มเหลวไม่ได้หมายความว่า คุณเป็นคนไร้ค่า มันไม่ได้หมายความว่าคุณไม่เก่ง หรือคุณไม่มีความสามารถ แต่เป็นเครื่องเตือนใจว่ามีช่องว่างบางอย่างที่ต้องพัฒนา และทักษะใหม่ๆ จะเกิดขึ้นจากการเรียนรู้สิ่งเหล่านั้น การตระหนักถึงความจริงนี้ช่วยลดความกลัวทำให้กล้าที่จะลองสิ่งใหม่ และเปิดโอกาสให้ตัวเองเติบโตอย่างแท้จริง สุดท้ายเมื่อชายหนุ่มมองกลับไปในเวลาที่ผ่านมา เขาเห็นชัดเจนว่าความสำเร็จทุกขั้นตอนเกิดขึ้นจากความสามารถในการเรียนรู้จากความล้มเหลว เขาไม่ได้เกิดมาพร้อมกับทักษะทุกอย่าง แต่ความพยายามที่จะเข้าใจข้อผิดพลาด พัฒนาตนเอง และไม่ยอมแพ้ คือสิ่งที่ทำให้เขามีวันนี้ การล้มเหลวจึงไม่ใช่สิ่งที่ต้องกลัว แต่เป็นเครื่องมือสำคัญที่ช่วยสร้างทักษะใหม่ๆ ให้เราเติบโตอย่างมีคุณภาพ และพร้อมเผชิญกับความท้าทายต่อไปในอนาคต ลองจินตนาการว่าคุณกำลังนั่งอยู่กับเพื่อนสนิทคนหนึ่งในค่ำคืนที่เหนื่อยล้า หลังจากวันที่เต็มไปด้วยความพยายามแต่ไม่ได้ผลลัพธ์ตามที่หวัง คุณทั้งสองเงียบไปสักพัก มองดูไฟถนนนอกหน้าต่างที่ส่องผ่านฝนโปรยเบาๆ ผมอยากให้คุณลองฟังนะ สิ่งที่คุณรู้สึกว่าล้มเหลวในวันนี้ มันไม่ได้เลวร้ายอย่างที่คิด มันเหมือนห้องเรียนที่เปิดประตูต้อนรับคุณเข้ามาเรียนรู้สิ่งใหม่
ลองนึกถึงต้นไม้เล็กๆ ที่พยายามงอกขึ้นจากรอยแตกบนพื้นคอนกรีต มันไม่ได้มีดินที่ดีหรือแสงแดดที่สมบูรณ์แบบ แต่เมื่อมันยังคงงอกและพยายามเติบโต มันจะค่อยๆ แข็งแรงขึ้น ไม่ว่าฝนจะตก แดดจะร้อน หรือสิ่งกีดขวางจะมากแค่ไหน นี่คือธรรมชาติที่สอนให้เราเข้าใจว่า ความล้มเหลวก็คล้ายกัน มันเป็นแรงเสริมที่ผลักดันให้เราเรียนรู้ แก้ไข และเติบโต เมื่อคุณพลาดหรือผิดพลาด สิ่งแรกที่เกิดขึ้นคือความเจ็บปวด และความรู้สึกผิด แต่แทนที่จะมองมันเป็นจุดจบ ลองคิดว่าแต่ละความเจ็บปวดคือบทเรียนที่คุณไม่ได้เรียนรู้จากตำราเรียน มันสอนคุณให้รู้จักอดทน ทำให้คุณตระหนักว่าทุกการตัดสินใจมีผล และทุกความพลาดเป็นโอกาสที่จะปรับปรุงให้ดีขึ้น คนที่เคยล้มเหลวหลายครั้ง มักจะมีมุมมองที่ลึกซึ้งกว่าคนที่ไม่เคยล้มเหลว พวกเขาเข้าใจว่าความสำเร็จไม่ได้มาเพราะโชค แต่เพราะการฝึกฝน ปรับปรุงตัวเอง และไม่ยอมแพ้ต่อความผิดพลาด ลองนึกถึงนักปีนเขาที่พยายามเอาชนะยอดเขาสูง ทุกครั้งที่เขาล้มลง เสียหลัก หรือเดินพลาด เขาไม่ได้หยุด แต่เรียนรู้จังหวะกำลัง และการจัดการร่างกายให้ดียิ่งขึ้น ความล้มเหลวเหมือนแรงต้านที่ทำให้กล้ามเนื้อและจิตใจของเขาแข็งแรงขึ้น ในชีวิตของเราก็เช่นกัน การล้มเหลวสอนให้เราพัฒนาความอดทน ความคิดสร้างสรรค์ และความสามารถในการแก้ปัญหา ข้อดีชัดเจนที่สุดคือ คุณได้เรียนรู้สิ่งใหม่ คุณอาจไม่เข้าใจในตอนแรกว่าทำไมสิ่งนี้ถึงเกิดขึ้น แต่เมื่อคุณตั้งใจสะท้อนตัวเอง วิเคราะห์เหตุผล และมองหาวิธีแก้ไข คุณจะสร้างทักษะใหม่ๆ ที่ไม่มีในตำราเรียน ความล้มเหลวเป็นเหมือนครูที่ไม่ตัดสินเรา แต่มอบบทเรียนที่เราต้องเรียนรู้เอง และนี่แหละคือเหตุผลว่าทำไมมันสำคัญ เพราะชีวิตไม่ได้สอนบทเรียนซ้ำซอง ความล้มเหลวจึงเป็นโอกาสที่มีค่าที่สุด
แน่นอนว่ามีข้อเสีย ความเจ็บปวดอาจทำให้เราท้อแท้ ความกลัวอาจเกิดขึ้น และบางครั้งเราก็อยากจะยอมแพ้ แต่สิ่งสำคัญคือไม่ปล่อยให้ความกลัวครอบงำ การยอมรับว่าความล้มเหลวเป็นส่วนหนึ่งของการเรียนรู้ทำให้เราเห็นคุณค่าในความพยายาม และทำให้เราเติบโตมากกว่าเดิม เคล็ดลับคือให้มองความล้มเหลวเป็นข้อมูล เรียนรู้จากมันอย่างมีสติ ตั้งคำถามกับตัวเองว่า ฉันสามารถทำอะไรได้ดีขึ้นครั้งหน้า ใช้มุมมองนี้สร้างแรงจูงใจในการลงมือทำต่ออย่างมั่นใจ และไม่ยึดติดกับผลลัพธ์เพียงอย่างเดียว แต่โฟกัสที่กระบวนการและการเรียนรู้ ผลต่อความสำเร็จและความร่ำรวยชัดเจน เพราะคนที่เรียนรู้จากความผิดพลาด จะมีทักษะการปรับตัว การตัดสินใจ และการคิดวิเคราะห์ที่แม่นยำ พวกเขามีแนวโน้มสร้างโอกาสที่คุ้มค่า และลดความเสี่ยงจากการซ้ำรอยเดิม ความสำเร็จจึงไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่เป็นผลลัพธ์ของการสะสมความรู้จากความล้มเหลว ในชีวิตประจำวัน การมองความล้มเหลวเหมือนห้องเรียน ช่วยให้เราจัดการกับความผิดหวัง ความเครียด และความกดดันได้ดียิ่งขึ้น ทำให้การตัดสินใจในเรื่องเล็กและใหญ่มีคุณภาพมากขึ้น และทำให้เรามีความมั่นใจในการลองสิ่งใหม่ๆ มากขึ้น ชีวิตของเราจะดีขึ้นจริง เพราะการเรียนรู้จากความผิดพลาดสร้างทักษะที่ใช้ได้ตลอดชีวิต ทำให้เรารู้จักตัวเองมากขึ้น เข้าใจความสามารถและขีดจำกัดของตัวเอง และรู้จักวิธีพัฒนาตัวเองต่อไป ลองคิดภาพเหมือนแม่น้ำที่ไหลผ่านภูเขาหินและโคลนตม มันอาจสะดุดบ้าง ถูกกีดขวางบ้าง แต่ทุกครั้งที่ไหลผ่านอุปสรรค มันกลับยืดหยุ่นและค่อยๆก่อตัวเส้นทางใหม่ จนกระทั่งถึงทะเล ความล้มเหลวก็เช่นกัน มันสอนให้เราปรับตัว พัฒนาและก้าวไปข้างหน้าอย่างมั่นคง ดังนั้น ความล้มเหลวไม่ได้เป็นสิ่งที่น่ากลัวหรือสิ้นหวัง มันคือห้องเรียนที่ดีที่สุดที่เราไม่ต้องเสียค่าเล่าเรียน เรายอมเข้าเรียนด้วยตัวเองผ่านความเจ็บปวด ความผิดหวัง และความพลาด มันสอนเรามากกว่าตำราเรียนใด ๆ และเมื่อเราเรียนรู้จากมันอย่างแท้จริง ชีวิตก็จะเปิดประตูสู่ความโอกาส ความสำเร็จ และการเติบโตอย่างแท้จริง คุณพร้อมที่จะมองความล้มเหลวเหมือนเพื่อนที่คอยสอนและโอบอุ้มคุณแล้วหรือยัง ลองให้ตัวเองเรียนรู้จากมัน แล้วคุณจะเห็นว่ามันเป็นของขวัญที่มีค่าเกินกว่าที่คุณเคยคิดไว้ สุดท้ายหากคุณชอบคลิปเรื่องราวเทคนิควิธีการสร้างความมั่งคั่ง ที่เริ่มต้นได้จากสิ่งเล็กๆ ในตัวคุณ และเรียนรู้จากความสำเร็จอย่างต่อเนื่องเพื่อรับพลังงานดีๆ รับรู้ถึงความอุดมสมบูรณ์ภายในหัวใจ และพร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อให้ชีวิตดีขึ้น โดยโฟกัสแบบง่ายๆ และใช้เวลาไม่มากถึงความล้มเหลวที่สอนให้คุณอดทนและเก่งขึ้นทุกวัน รวมทั้งปลดล็อกศักยภาพชีวิตของคุณ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องคิดใหญ่พวกเราไว้ด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดเรื่องราวใหม่ๆ และเคล็ดลับจิตวิทยาอันลึกซึ้ง แนวคิดดีๆ ที่จะช่วยให้คุณปรับเปลี่ยนทัศนคติไปสู่ความมั่งคั่งในทุกๆ ด้านของชีวิต อย่าลืมนะครับเป็นกำลังใจให้พวกเราทำคลิปดีๆ อย่างต่อเนื่องเพื่อเสิร์ฟให้ทุกท่านได้รับฟังกันในทุกวัน ขอทุกท่านช่วยกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามพวกเราไว้นะครับ และขอให้ผู้ฟังจงโชคดีสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ